ชีวิตวัยเด็กนะครับ ตู้เย็นก็ไม่มีนะฮะ บ้านอื่น บ้านอื่นเขามีเครื่องซักผ้า รู้ไหมว่าเจมมีอะไรนะฮะ บ้านอื่นเขามีเครื่องซักผ้า เจม เจมมีกะละมังนะครับ กะละมังที่มันเป็นยางรถอ่ะ กะละมังที่มันเป็นยางรถอ่ะทุกคน ก็เวลาซักทีเนาะก็จะซักให้พ่อกับแม่ด้วยอย่างเงี้ยเอาแช่ไว้แล้วก็ <laughs> ขึ้นไปเหยียบอ่ะไปเหยียบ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 เอาอย่างเงี้ยฮะ บ้านคนนั้นเขาก็ว่ามีเครื่องซักผ้าเอ้ยเครื่องซักผ้ามันเป็นยังไงวะอย่างเงี้ยแต่เรามี บางที่ ล้อรถอ่ะทุกคน <laughs> เคยไหมครับ ก็เหยียบเหยียบเหยียบเอาเวลาพ่อไปทำไร่ทำนาเนาะแบบ มันเปื้อนโคลนมาอย่างเงี้ยซักไม่ไหวก็เหยียบเหยียบเหยียบ เจมไม่เคยได้ไปเล่นกับเพื่อนๆเลยนะแบบว่า เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยบางทีก็ เคยไหมแบบว่า ไปขุดปูนาอย่างเงี้ยไปขุดปูนาตั้งแต่เช้า ทำไมพูดแล้วจะร้องไห้เนาะนึกถึงตัวเองตอนเด็กเนาะ <laughs> ไปขุดปูนาไปตั้งแต่เช้าจนเย็นนะไปขุดปูนาเข้าไปกับป้าเหวียนนะฮะป้าเหวียน ไปกับป้าป้าขุดปูนา กลับมาก็ได้เต็มคู่ถังเลยนะ เอามาขายกิโลละยี่สิบบาท เวลามันขึ้นก็ยี่สิบห้าบาทบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไปทำงานอะไรสู้ๆมาทำงานเป็นเชฟที่อิสราเอลครับ ขุดปูนาขายบางทีแบบดวงดีก็ได้กบด้วยอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเคยไปเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวไปถอนกล้ารับจ้างมัดละหนึ่งบาทนะฮะก็ไป ไปกับแม่นะครับ เวลาไปถอนกล้าแม่ก็จะบอกว่ารีบถอนนะลูกคนอื่นเขามาก่อนเขาได้เยอะ เราเพิ่งมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารีบถอนบางทีถอนต้นกล้า จนมือเลือดแบบว่าเลือดมันไหลนะ เลือดมันไหลออกมา ไปฉีดปอรับจ้างมัดละห้าสิบตังค์มัดละหนึ่งบาท ทุกคนทันไหม เจมแบบ เจมก็เพิ่งเกิดนะเจม บางทีเจมเล่าให้คนอื่นฟังเขาบอกว่าเจมก็อายุยี่สิบเจ็ดเองทำไมแบบเจมทันอะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านของเจมบ้านของเจมมันมีมัน ยังไงอ่ะเจมทันจริงๆนะทุกคน เคยไหมที่แบบว่า ไปหักข้าวโพดที่แบบว่าข้าวโพดมันเป็นข้าวโพดแห้งเนาะ ข้าว ไปกับแม่ ส่วนมากเจมจะใช้ชีวิตกับแม่เยอะนะฮะใช้ชีวิตกับแม่เยอะ ถ้าจะเป็น ช่วง เดือนเมษาเนาะก็จะไปจับเขียดจับเขียดตัวเล็กๆขายนะทุกคน จับเขียดขายบ้างแล้วก็ไปหาเห็ดบ้างไปกับแม่ บางเทื่อไปเหมามั่นไหม <laughs> ไปเหมามั่น แบบว่าไรนี่เนาะเหมาสองพันสามพันเนี่ยเสีย พอเราจ่ายเขาสองพันสามพันเราก็จะต้องไปตัดไปถอนแล้วก็ ไปขุดแล้วก็เอาไปขายอย่างเงี้ย ส่วนมากเจมจะใช้ชีวิตกับแม่ ใช้ชีวิตกับแม่เยอะนะฮะ <laughs> ก็ได้ บางทีเล่าไปเศร้าก็ ไม่ได้ดราม่าอะไรนะอยากเล่าชีวิตตอนเด็กให้ฟังนะครับ ตอนเด็กให้ฟัง ก็ไปกับแม่นะครับ แม่ก็จะบอกว่า แม่จะชอบเรียกชื่อตัวเองเนาะแม่ก็จะว่า เจเป็นลูกคนเล็กนะเป็นลูกคนเล็กที่อยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อกับแม่เยอะนะครับ อยู่กับพ่อกับแม่นานที่สุด จะมีพี่สาวพี่ชายนะครับที่เขาโต แล้วเขาไปทำงานที่กรุงเทพที่พัทยา ก็จะมีเจมที่แบบว่า เห็นความลำบากของพ่อกับแม่ พี่ๆแม่ๆเคยไหมแบบว่า เขามาเก็บตังค่าน้ำประปา ยี่สิบสามสิบอ่ะพ่อกับแม่ยังไม่มีให้อ่ะ ชีวิต ตอนนั้นตอนถึงเราจะเป็นเด็กเราก็รับรู้นะรับรู้ มันก็ไม่มีให้ ตอนไปโรงเรียนก็เหมือนกันนะไปโรงเรียนครูบอกว่าจะให้ทุนนะครับมีอยู่รอบหนึ่งครูบอกว่าจะให้ทุน ครูก็มาถามชื่อเจมว่าชื่ออะไรเจมก็บอกว่าชื่อจักริดแสงทองครับ เขาก็บอกว่านามสกุลแสงทองอยู่ไม่ต้องเอาหรอกมีตังเขาบอกว่าอย่างนี้ เจมก็เลยไม่ได้นะครับ แล้วรอบที่สองนะครับ รอบที่สองเขาก็จะให้ทุนเจมเหมือนเหมือนกันทุนก็ไม่เยอะหรอกห้าร้อยนะฮะ ห้าร้อย แล้วเขาบอกว่า ไปถ่ายรูปมารูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะทุกคน มาติด หน้าเอกสารเจมก็ดีใจเนาะจะได้ทุน ดีใจจะได้ทุน วิ่งไปหาเพื่อนว่าเอ้ยแม่มีกล้องไหมพ่อมีกล้องไหมคือแบบว่า ตอนนั้นมันนอกเนาะ จะถ่ายรูปแบบ รูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะ มันต้องใช้ใช้กล้องเอ้ยถ่ายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดีใจ ก็วิ่งไปหาเพื่อนถามว่าเออพ่อกับแม่มีกล้องไหมถ่ายรูปให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็วิ่งไปหาเพื่อนมัวแต่วิ่งไปหาเพื่อนกลับขึ้นมาครูบอกว่า ครูไม่ให้เธอแล้วนะเธอไปไหนเขาไม่รู้ ครูหาเธอไม่เซ็นเอกสารนะ ครูหาเธอไม่เซ็นเอกสารเธอก็ไม่อยู่ ก็ไม่ได้ทุนนะครับ เราก็ดีใจมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเคยได้ทุนที่โรงเรียน จำได้ถึงทุกวันนี้นะฮะ ได้ทุนที่โรงเรียน ห้าร้อยบาท พี่ๆแม่ๆครับ เชื่อไหมว่าตังห้าร้อยบาทนั้นมันไม่ได้ใช้แค่แบบว่า มันไม่ได้ใช้ในการเรียนหนังสือนะ ตังห้าร้อยบาทนั้น มันยังได้จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ มันยังได้ซื้อชูรสซื้อน้ำปลา เห็นภาพตัวเองตอนนั้นเนาะมันยังได้ซื้อชูรสแล้วก็น้ำปลานะ ใช้จ่ายในครอบครัว ทำไมแบบ เจมส์ก็ ไม่ได้อยากใจดำกับโรงเรียนนะ ในวันที่เรามีตังอย่างเงี้ย ทำไมเจมไม่ เวลาโรงเรียนเขามีผ้าป่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาซองมาให้ใช่ไหมเจมไม่ค่อยอยากใส่เลย เจมไม่อยากใส่จริงๆนะ เพราะว่า หลายครั้งมาก แต่เจมก็บอกตัวเองนะว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย คงแบบว่า ไม่มีอะไรหรอกเราอย่าไปคิดมากอะไรอย่างเงี้ยบอกตัวเองนะ เวลาไปช่วงนั้นมันจะเป็นทัศนศึกษาเนาะ <laughs> มันจะเป็นทัศนศึกษา เป็นวันเด็ก ก็ไปเที่ยววันเด็กปกตินี่แหละ <laughs> ทำไมต้องร้องไห้นะ ไปเที่ยววันเด็กปกตินี่แหละ แล้วก็เห็นเพื่อนๆเขานะครับ เห็นเพื่อนๆเขา ได้ตังค์จากพ่อแม่ใช่ไหม เขาก็จะไปซื้อขนมกัน คุณครูก็พาไป พาไปเข้าที่ แมคโครเดชอุดมนะ